B boy B boy ดูข้างบน จุดจบเป็นหลุมดำการเป็นหลุมแปลว่าระเบิดครั้งนี้ต้องเป็นระเบิดขนาดใหญ่ต้องมากกว่าเลขเก้าเยอะเยอะ จบข่าวคำตอบของลูกจะต้องตอบข้อ สอง โอเคไหมครับเพราะ สี่ cat ต้องมากกว่าเก้านิดเดียวก็พอส่วนตัวนี้ผิดแน่นอนเยี่ยมเก่งมากไปต่อลูก ข้อเจ็ดออมแอมพร้อม เหมือนที่ครูติ่งแนะนำเอาลูกครับเพิ่มข้อห้าเพิ่มข้อห้าเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น E แล้วเขียนว่าสั้นกว่า อ่าเขียนว่าสั้นกว่า ครูติ่งบอกว่าโจทย์ประเทศไทยปัจจุบันจะยาวนะครับดังนั้นวชิราพรลูกให้ดูช้อยก่อน ดาวฤกษ์ก่อนเกิด ที่จบชีวิตเป็นซูเปอร์โนวา การเกิดเป็นซูเปอร์โนวาต้องเป็นจุดจบของดาวมวล มาก เขาถามอายุไข เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ ลูกครับ ดาวมวลมากต้องให้แสงสว่างมากอายุก็เลย สั้นมีสองข้อเท่านั้นมีสองข้อเท่านั้นตัด choice แนวดิ่งแบบนี้ เราจะตามหาว่าวันนี้เราจะตอบ B หรือตอบ E ขึ้นไปดูข้างบนแบบนี้ลูกนี่คือเทคนิคการทำข้อสอบดู B ดู E ครับ B ให้มวลเทียบกับดวงอาทิตย์เพียงแค่ สี่จุดสอง สี่จุดสอง น้อยกว่าเลข เก้า ดังนั้นสั้นนี่คือดาวมวลน้อยแต่ E สิบห้าจุดห้า มากกว่า เก้า นิดนึงแปลว่านี่คือดาวมวลมากจบข่าวตอบข้อ ห้า